ออ ชิบหายแล้ว เหมือนจะเงียบครับเพื่อน เหมือนจะเงียบครับ สวย อย่างนี้สวยครับเพื่อน มาแล้วครับ ห้าพันสี่นะ นี่ได้ สี่พันแปดนะ เปิดนี้มา สี่พันแปดอะเพื่อน สวยดิ สวยดิ ไหลไป สวยครับ ทุนคืนมาแล้วนะเพื่อนนะ จังหวะนี้ทุนคืนมาแล้วนะ สวยดิ แล้วได้กำไรครับเพื่อน มาแล้วครับ สามพันสองครับเพื่อนครับ กำไรเรามาแล้วนะเพื่อน หนึ่งพันหกร้อยบาทนะ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่ Wild Coaster นะเพื่อนนะ มา เดี๋ยวเราจะมาซื้อ Wild Coaster กันนะเพื่อนนะ ดูดิว่าจะให้เราเท่าไหร่นะวันนี้นะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นจะเป็นเกมที่มันไหลลงนะเพื่อน ที่มันแตกแล้วมันจะมีไหลต่อกันเรื่อยๆนะเพื่อนนะขอทำเผาแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ อื้อหือ แล้วเงียบอย่างนี้ เออ เอาหน่อยลูก อื้อหือ เฮ้ย แมนยูสองลูกแล้วว่ะเพื่อน โอเค ของแท้เลย เออ อื้อหือ ไม่มาเลยนะ เงียบนะ วัดเลยปะล่ะ เพื่อนจะวัดปะล่ะ เพราะว่าวัดเลยดีกว่าวะ มา เจ็ดพันห้าครับเพื่อน เดี๋ยวรู้เลย แต่ผมว่าเงียบว่ะ ตั้งเผาผมไม่ดีเลย มา มา เผาผมไม่ดีตั้งแต่แรกเลยนะ เออ มาอยู่นะเพื่อนไหลไปคูณสองนะเพื่อนสวย แล้วทดแทนเมื่อกี้ได้อยู่นะ คูณสาม โอ้โห เออ เฮ้ย ไม่แตกเฉย เออ ชิบหายแล้ว เหมือนจะเงียบครับเพื่อน เหมือนจะเงียบครับ สวย อย่างนี้สวยครับเพื่อน มาแล้วครับ ห้าพันสี่นะ กี้ได้ สี่พันแปด นะ เปิดนี้มา สี่พันแปด นะเพื่อน โอเค มาครับ มาครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย วายมาเต็มแผงเลย สวยดิ สวยดิ ไหลไป สวยครับ ทุนคืนมาแล้วนะเพื่อนนะ จังหวะนี้ทุนคืนมาแล้วนะ สวยดิ แล้วได้กำไรครับเพื่อน มาแล้วครับ สามพันสอง ครับเพื่อนครับ แล้วกำไรเรามาแล้วนะเพื่อน หนึ่งพันหกร้อยบาทนะ กำไรของเรา โอเค ผมว่าเท่านี้ก็พออยู่นะเพื่อน เล่นยังไม่ถึงห้าทีเลยเนี่ยเพื่อน รับมาแล้วหนึ่งพันผมว่าก็ดีกว่าไปทำงานอะคิดเอากันเพื่อน ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนกับ จี จี เจ็ดแปดเก้า นะ ไม่รู้จะเล่นที่ไหนเข้าลิงก์ใต้คลิปนะ อยู่ใต้คอมเมนต์นะเพื่อน ลิงก์ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะ มาได้นะเพื่อน มาเล่นด้วยกันได้ อ้าวแล้วไม้เก้าร้อยหกสิบครับ จังหวะนี้ไม้เก้าร้อยหกสิบครับเพื่อน กดไงก็แตกอะฝากด้วยนะเพื่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ